สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ประกาศผลแล้วนะคะสำหรับงานจิตอาสากศนระดับประเทศนำไปขยายผลเป็นผลงานเชิงประจักษ์เพื่อให้ได้เป็นต้นแบบของประเทศค่ะ นายวรัตน์ พฤกษาทวีกุลเลขาธิการกศนได้กล่าวว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การจัดโครงการจิตอาสาสำนักงานกศนระดับประเทศใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดได้ปฏิบัติตามสบคกำหนด เป็นไปด้วยรูปแบบคลิปวิดีโอและสื่อออนไลน์ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย โดยได้รับความเมตตาจากวิทยากร เก้าศูนย์สี่ ในการช่วยฝึกอบรมแล้วนำไปขยายผลเป็นผลงานเชิงประจักษ์เพื่อให้ได้เป็นต้นแบบของประเทศ ประกอบด้วย สาม กิจกรรมหลักอันได้แก่ หนึ่ง การประกวดจิตอาสาดีเด่นที่สามารถร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จนเป็นผลงานเชิงประจักษ์นำไปขยายผลต่อในชุมชนอันเป็นต้นแบบได้ สอง โครงการขยายผลผู้นำดีเด่นที่ผลักดันให้เกิดโครงการต่างๆด้านจิตอาสาที่มีผลงานดีเชิงประจักษ์สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชุมชน และ สาม การประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์หรือกศนชาเลนจ์มีรีวิวประกอบเพลง ผลการพิจารณาคัดเลือกการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมที่ สี่ ภาคตะวันออก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมที่ หนึ่ง ภาคเหนือ ระดับประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมที่ หนึ่ง ภาคเหนือค่ะ ผลการพิจารณาคัดเลือกผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่นของสำนักงานกศน รางวัลชนะเลิศได้แก่ภาคตะวันออก นายพัฒนาพรหมเผ่าจากกศนอำเภอเมืองสระแก้ว สำนักงานกศนจังหวัดสระแก้ว ผลการพิจารณาคัดเลือกชุมชนจิตอาสาดีเด่นของสำนักงานกศน รางวัลชนะเลิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับโครงการดังกล่าวได้ผ่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่คร่ำวอดในวิชาชีพ เป็นผู้มีชื่อเสียง มีความรู้ความสามารถ ทำให้มั่นใจได้ว่าท่านที่ชนะการประกวด ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีความรู้ความสามารถอย่างแน่นอนค่ะ
ตามที่กศนเรานะครับได้ดำเนินโครงการ จิตอาสาสำนักงานกศนนะครับ ซึ่งเราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องในปีนี้นะครับทั้งการฝึกอบรม ให้กับบุคลากรของเราทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ได้รู้เข้าใจแล้วก็ฝึกปฏิบัติต่างๆนะครับในเรื่องของโครงการจิตอาสา ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับความเมตตาจากวิทยากร หลักสูตร เก้าศูนย์สี่ นะครับได้ให้มาความรู้ของเรานะครับในการ ฝึกอบรมให้กับพวกเราทั้งสองวันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พวกเราก็นำสิ่งเหล่านี้นะครับที่ได้รับมาเนี่ยไปขยายผล นะครับในสามกิจกรรมหลักๆนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือกิจกรรม ขยายผล ชุมชนจิตอาสาดีเด่นนะครับซึ่งเราต้องการที่จะ ดูว่ามีชุมชนใดบ้างที่มีการดำเนินการอย่างจริงจังในเรื่องนี้นะครับเป็นต้นแบบได้ นะครับชุมชนมีความ ร่วมมือนะครับร่วมใจแล้วก็นำน้อมนำจิตอาสานะครับไปสู่การปฏิบัตินะครับอย่างเป็นผลเชิงประจักษ์ รวมทั้งโครงการ ขยายผลผู้นำจิตอาสาดีเด่นอันนี้มุ่งในส่วนตัวผู้นำ นะครับผู้นำท่านมีความคิดเริ่มสร้างสรรค์เป็นผู้นำผู้ประสานนะครับผู้ผลักดันให้เกิด โครงการกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจิตอาสา อันนี้ก็เป็นยกย่องให้กับผู้นำนะครับชุมชนที่มีผลงานในเชิงประจักษ์นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเราได้ประกวดแล้วก็ได้คัดเลือกมาเยอะแยะเลยครับผ่านด่านตั้งแต่จังหวัดนะครับตั้งแต่กลุ่มจังหวัดแล้วก็ภาคสุดท้ายมาจากประเทศนะครับ ในส่วนของผู้ทรงคุณวุฒินะครับคณะกรรมการตัดสินประกวด บทเพลงพระราชนิพนธ์หรือเราเรียกว่ากศน Challenge นะครับ นักศึกษานะครับก็รวมทีมกันมารวมกลุ่มกันมาโดยมีคุณครูไปเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ส่งเข้าประกวด ร้องเพลงพระราชนิพนธ์ที่ไพเราะมีรีวิวประกอบเพลงนะครับ ก็ประกวดกันตั้งแต่ระดับจังหวัดเช่นกันครับระดับกลุ่มจังหวัดแล้วก็ระดับภาคแล้วก็สุดท้ายคือระดับประเทศ ครับซึ่งเราได้รับเกียรติแล้วก็ความเมตตานะครับจากผู้ทรงวุฒิทั้งห้าท่านก็คือท่านแรกนะครับ คุณธุรดีอารีรอบหรือครูอิงอิงนะครับคุณพลพลพลกองเสงนะครับคุณพระดอนเพ็งสิรินะครับคุณอาทิตย์นามบุญศรีแล้วก็ดรกิตตินันท์ชินสำราญ ซึ่งทั้งห้าท่านก็เป็นศิลปินนักร้องนะครับแล้วก็อาจารย์ประจำ ของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับได้กรุณาให้เกียรติกับ กับกศนเรานะครับผมต้องกราบขอบคุณทั้งห้าท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้บรรยากาศการประกวดระดับประเทศก็อาจจะแปลกไปบ้างนะครับเพราะว่าเราต้อง ปฏิบัติตามมาตรการของสบคอย่างเคร่งครัดนะครับ ซึ่งการประกวดระดับประเทศนั้นก็จะเป็นการ ประกวดแบบดูคลิปนะครับ ผู้ชนะเลิศระดับภาคก็ส่งคลิป วิดีโอนะครับที่ได้ทำไว้เนี่ยก็เข้ามานะครับเข้ามาแสดงเข้ามา ให้ท่านกรรมการได้ดูแล้วก็อาจจะมีการสัมภาษณ์กันบ้างอะไรบ้างสอบถามกันบ้างทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับก็เพื่อให้ เราได้พูดคุยกับผู้เข้ารับการประกวดด้วยนะครับไม่ใช่ดูจากคลิปอย่างเดียวนะครับซึ่ง ผลการตัดสินทั้งหมดก็จะเป็นการยืนยันได้ว่าทุกท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เป็นผู้มีทักษะร้องเพลงก็เก่งประกวดเก่งอะไรเก่งแล้วก็สุดท้ายเราก็จะมอบรางวัลนะครับระดับประเทศ ให้กับทุกท่านเพื่อเป็นเกียรติยศแล้วก็ ความชื่นชมที่ท่านได้ขับเคลื่อนงานมาตลอดและเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งทุกทุกท่านครับที่เข้าประกวดไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดนะครับระดับกลุ่มจังหวัดระดับภาคนั้น ทุกท่านล้วนมีความรู้ความสามารถนะครับมีศักยภาพที่สูง ซึ่งผมต้องขอชื่นชมและก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วยกันอย่างดีเยี่ยมนะครับ